ทุกคนคะวันนี้เรามาทำอะไร
มาอัปเดตบ้านใหม่
อัปเดตบ้านผักบุ้งนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไร ใกล้จะเสร็จแล้วตื่นเต้นมาก คนเต้นหนึ่งคน วันนี้มีน้องมาวา
แขกรับเชิญนะคะ
น้องมาวามาด้วยมาอยากดูบ้านใหม่พี่บุ้ง
โตขึ้นเยอะเลยไหน
โตขึ้นเยอะเลยไปค่ะ
มินสีนะคะนิดนึง เซอร์ไพรส์ยังไง
เซอร์ไพรส์นี่ไงผักบุ้ง ไงนี่ไง มันเป็นประตูลับนะอู้ถ้าปิดแล้วจะไม่มีใครรู้ว่าตรงนี้เป็นห้องผักบุ้ง
อ๋อ มันคือตู้
มันคือตู้ไง
เฮ้ย
นี่ไง มันคือตู้ มาวา
เฮ้ย
เป็นยังไงมาวาตื่นเต้นไหม
นี่เป็นตู้วางของแล้วก็
ลองสิ นี่เป็นไง
ห้องฉัน เธออย่าเข้ามานะ
อะไรคะ จะขังเธอไว้ข้างในค่ะ
เนี่ย มันลับมากหนูเพิ่งรู้แต่มันดีมากอะแม่หนูชอบ
ดีไหม
ชอบมากหนูขอบคุณแม่นะ
เนี่ยสั่งมาพิเศษเลยนะ เป็นของขวัญวันเกิดปีนี้นะ
ขอบคุณค่ะ
ของขวัญวันเกิดปีนี้ก็คือประตูลับอันนี้โอเคไหม
ค่ะ ได้ แม่อันนี้สามารถเอาวางแบบสมุดสมุดสมุดอะไรอย่างงี้
ใส่ได้หมดค่ะ ข้างล่างก็เก็บของได้
เออโมเดลของหนู
อ่า ได้หมด มาวาตื่นเต้นไหมห้องพี่บุ้ง
อันนี้ห้องแม่
บ้านใหม่ตื่นเต้นไหมมาวา
เพราะมาว่าจะได้มานอนกับหนู
ไป
ใช่ไหมเธอ
มาห้องน้ำยังไม่เสร็จนะ
อือฮึ
เออเป็นยังไง
ฉันคิดว่าตอนนั้นฉันเคยอยากอยู่บ้านพี่ชายฉันนะ บ้านพี่ใหม่กับพี่ออม ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้วบ้านเขามินิมอลมาก
เป็นยังไง
แบบนี้แต่ว่าไม่มีห้องลับ ไม่มีไฟแบบบ้านเรา ไม่มีมินิมอลแบบบ้านเรา
ไฟแบบไหน
ไม่มีกระจกเปิดได้ ไม่มีห้องน้ำแปลกเหมือนเรา ไม่มีห้องน้ำแปลกเหมือนเรา
ห้องน้ำแปลกยังไง ห้องน้ำแปลกยังไงมาวะ
ชัก ชักโครกอยู่ตรงนี้
ชักโครกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าจริงๆมันต้องหันหน้าไปทางมาวานะ แต่ว่าแม่แก้ฮวงจุ้ยไง อืมฮวงจุ้ยมันไม่
ของจุ้ย
หันหน้าไปหน้าบ้านก็คือแบบทิศทางไม่ดีอืม
คือเงินไหลเข้ามาไง มาเธอ
นี่นะ แล้วเดี๋ยวต้องติดแผงกั้นยังไม่เสร็จ
ฮะเฮ้ยผักบุ้ง
ทุกคนตอนนี้มีคนตื่นเต้นกับประตูมากนะ ไม่ยอมออกจากประตูเลย
เฮ้ยผักบุ้ง
เป็นประตูสั่งทำพิเศษนะทุกคนค่ะ
เธออย่าไปดึงมาเดี๋ยวมันหัก
เด็กๆชอบมากนะประตูเนี้ยแม่แบบอยากเซอร์ไพรส์ผักบุ้งมาก โอเคค่ะ
มา
บ๊ายบายค่ะ
พิเศษ
แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันใหม่เนาะ บ้านใกล้จะเสร็จแล้ว